เนี่ยมันพุงเดียวดิเนี่ยแม่เดียวดิเนี่ย
ครับ หาอยู่หากิน
นี่ปลาลูกคอกเนี่ยเอาปลาลูกคอกเนี่ย
ไต้หวันครับ
แม่มันโตทำไมเอาเอาอะไรมาเอาไว้แพ้พันไหม
เดินขึ้นเนาะ
นี่ปลาลูกคอกล้วนเลย
ฮะ บอบอบอแบ่งกันหมดแล้ว
ผู้ไปหา
บ่แขกบ่
บอ มาเอา
บ่แขกบ่
แพ็กกี้ทนไปบ่ไปข้าวคนกินบักหูดากหูตด
แขกแขกกระเบื้องแขก
น้อยน้อยก็ค่อยเกียน้อยนึง
น้ำ น้อยค่อยไอ้น้อยเดียวนี่แหละ โอ้ยสะโอ้ย
ไอ้เพื่อนถ่ายลงรูปเพื่อนลงรูปใจเดียวเนี่ย
ฮะ
ลง YouTube เหรอ
เดี๋ยว
ลง YouTube เล่นบ่
ลง YouTube เลย
ทำมาหาแดกครับเนี่ยทำมาหาแดกเนี่ย
เอามันเป็นเขาไประบอดซ้ำคุยสีเดียวนะ
<laughs> บรรยา
โอ้ยตายแล้วบ่
ทำนี้ก่อนทำนี้ก่อน
ซ้ำคุยสีเดียวนะ
อ่า
แม่เดียวเนี่ยนะ
บรรยากาศครับหาอยู่หากินวันหยุดวันอาทิตย์ครับ
ปลาลูกคอกแม่เดียว
ตัวเมียมันอยู่ปล่อยไว้เฮ็ดพันธุ์ดี
แรงงานไทย ไต้หวันครับวันอาทิตย์
ปีหน้าไป
เฮ็ดจังได๋แบบนี้ยังหลายอ่ะ โอ้เฮ็ดสมตอน ผ่านเป็นแหวนเป็นแหวนเฮ็ดสม
อะไรวะ
สมประคอ
ถามว่าวันนั้น
ไอ้พี่ถ่ายรูปดู เดี๋ยวไปหาทางนั้นไป
โอ้
บรรยากาศบรรยากาศครับ
สมประคอเฮ็ดเป็นแหวนเป็นแหวน
ไปจนว่าโอ้โห
กวาดไปรถไปนะตัวเนี้ยนะกวาดนะ ตัวเนี้ยมึงอย่าปลาดุกกวาดแล้วตอดเอิกเนี่ยนี่นะตัวปลาข้อนี่กวาดนี่ไหม ตัวเนี้ยไหม
เอาไว้เนี่ย
สะอ่อนเนาะ
ไป
บ้านเขาเนี่ยเนาะบ้านเขา
เออกวาดเลย
สี่ห้าพันอยู่มัน
กวาดกวาดกวาด
โอเคพี่
บ้านเขาบ้านสี่พันห้าพันพวกนี้ขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงเลย
เอาไปนอนให้หำมันบ่ เอ
<laughs>
อนั่นน่ะ เอานอนคือนอนกันเออ เอาท้ายมันเนี่ย โอ้แต่ปลาเข่งน้ำแน่โอ้ปลาดุกปากหำมันนั่น
โอ้ยปลาดุก ไงเก่าล่ะ
อันนี้นี่แกตั้งใจคุมเอาอย่างดีนะหลังคดซ้ำปลาดุก <laughs> มาใบพ่อหมอ
เอาปลาดุกเคยทำทำตอดทำไงได้ไป
ไป อะไรคือของเหรอ
นี่แกคุมโอ้ปลาดุกไอ้ปลาดุกไอ้ปลาดุกเอาขึ้นมานะหลังคด
โอ้ยลง โอ้ ยหน่อยก็ผมหน่อยเดี๋ยวดิวะ
อ๋ออยู่บ้านใจหลาย
บืดบ่อยากครับบืดบ่อยาก
แล้วน้ำขังกันไปไป
เอามีปลาคอปลาดุก
เดี๋ยวให้เลี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยวที่เลี้ยงมัน
ปลานิล
ถังอย่างเงี้ยเนี่ย
เดี๋ยวที่เลี้ยงมัน
ปลาดุก
เลี้ยงมันเลี้ยงมัน
เนี่ย
โดนไฟอ่ะ
ถังก็ลงเลย ไหนมันถังมัน
เขาชอบนั้น พวกพวกเวียดนามชอบชอบ เห็นไหมมันถูเวลามันนั่นถูเชือกไม้ ทอด
ปลานิลก็มีครับ
ไปนี่มันก็มี
อู้ หลาย เป็ดเย็นหลายมันน่ะ
ซอยซอยตากแห้ง
เอานอนเฮี้ยงกันหมดชุดตัวนี่แก บ้านเขานี่ว่าว่ายังกินน้อยๆก็ห้าพันขึ้นหกพันมันก็จะได้หมด เอาขายโลนึง
ครับผมก็เป็น หลังจากได้ปลามาครับ เอาเมนู
อร่อย
ทอดปลานิล ทอดปลาครับทอดปลา
ถ้าไม่ต้องห่อก็ได้นะ
ไปกินก่อนหรือว่าไง
อาหารแรงครับ อาหารแรงคนใช้แรงงานไต้หวัน
เห็นใจอยู่ว่ามันใช้กำลังเยอะเนาะ
ครับหนึ่งข้าวเหนียวครับ
ข้าว
ไปเนี่ยมันก็จะตำน้ำพริกอ่ะ
อยู่นี่ก็มีข้าวเหนียวกินด้วยกันนะครับ
หน่อยวะ
อ่าเป็นข้าวเหนียว
ตามมาเดี๋ยวตามให้แป๊บนึง
ดีนะไม่ล่วงเขานะดีว่าวันนี้ไม่ได้ขึ้นเขาลงน้ำโอเคอยู่แต่ลงห้วยถ้าขึ้นเขานี่รับรอง
เป็น ตำบักหุ่ง
อันขึ้นเขาคนละอย่างกันหรอก
เขาอ่อน เขาอ่อน
เหนื่อยๆนะ อันที่ว่าเหนื่อยๆขึ้นเขาคนละอย่างกัน
ไม่อยากจบ
ไม่ลงมาเนี่ย กินข้าวก่อนแล้วกินข้าวก่อนแล้วก็ไปนอน ไม่ลงมามันจะนอนไม่หลับ ข้าว ลองแกงซูชิหมายนี่
ได้
สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม มาดูเมนูที่สองครับ
บ้านบ้านหลังแต่ละหลังมันพูดเหมือนกันหรอก
สมมติว่าบ้านสี่หลัง
อ่าต้มปลาครับต้มปลาคอ
เริ่มจากหลังที่หนึ่งหลังที่สองไปด้วย
ต้มปลาคอใหญ่ครับ
หลังนี้ติดกล้องไหมหลังที่หนึ่งติดกล้องไหมหลัง
ต้มหัวปลา
ถ้าเห็นไผไม่กินเราอยู่นี่บ่
ที่สองติดกล้องไหม มันต้องมีคนเห็นอ่ะแน่นอนต้องมีคนเห็นในในระยะเวลาที่ที่บ่งบอกใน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 เหตุการณ์
แม่นแม่น อย่างนี้ ครับ ผมว่าเลยอย่างนี้มันก็ต้องเสร็จอะ
นั่นคือ
ต้มปลาเมนูที่สองครับ
ดำเนินคดีทุกเรื่อง เขาต้องหาต้นตอว่า
จะเห็นแล้ว